กันเนี่ย อ่าอยู่ลาน เอส ซี ที นะพอดีพี่เขา อ่าสั่งน้ำยา อ่านัดเอาน้ำยากันนะครับก็เลย ขอพี่เขารีวิวรถ สักนิดหนึ่งนะครับ พ่นกระทะอัน พ่นกระทะคือบ่เอาแนวกัน
บอเลยสดๆเลย
มันนี่ต้องเอานั่นเซ็ตได้ป่ะเนี่ยไอ้น้ำมันเบรก แต่ว่าต้องเซ็ตตั้งแต่แรกๆได้โดนๆสิบสิบบอก
แม่นบ่ ยางมันจะปัดออกว่าจะวะ
บ่ออก
แม่นบ่ครับ
สีทนขนาดเลยสี
โอ้
ต้องต้องน้ำมันเบรกครับลูบใส่พาแล้วก็ลูบ
เดี๋ยวสิลองรูปมึง
วิธีแก้ง่ายสุดก็คือน้ำมันเบรก มันเบรกน้ำมันคานเดียวกัน อันนี้เก็บได้ก็ได้พี่ไทยไทยไทยคน อันนี้เราอยู่กับเจ้าวิกเตอร์สามสี่สี่เป็นบอลสามสี่และสามแปด เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ สามสี่สี่นะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ไอ พี่พี่ชื่ออะไรนะพี่
ชมอนครับ
พี่ม่อนนะครับไอบริษัทชินระนี่เขาอยู่ที่ไหนพี่
อยู่บางเพียง
อ๋อบางเพียงเห็นเห็นลายคันอยู่นะเขามีแต่สีนี้หมดเลยไหม
ครับ มีขาวด้วยครับมีสีขาวสี
อ๋อ ไอ้คันนั้นเหมือนกันไหมที่ผมจอดเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
อ่ะแล้วพี่พี่ไปดูไอ้ที่ไหนน้ำยา
ก็ในเพจบ้างใน YouTube
อ๋อพี่พี่ติดตามอยู่ใน YouTube ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อแต่ถ้าสั่งให้สั่งทาง TikTok มันจะมันจะง่าย
TikTok TikTok ก็ ก็เข้าไปดูอยู่
มันจะถูกใน TikTok ไม่ใช่หรอกแนะนำคน คนนัดซื้อเงี้ยมันผมขายหนึ่งพัน มิลลิลิตร ร้อยร้อยเจ็ดสิบบาทก็จริงแต่ถ้าสั่ง TikTok อะแรกๆมันได้ส่วนลดไงพี่สั่งใน TikTok ไปแล้วอะ
สั่งสั่งไปแล้วแต่ว่ามัน
แล้วก็ใช้หมดหรือหกหมด
มันก็หกบ้าง
<laughs> ส่วนมากคนส่วนมากคนบอกว่าเปิดทาแล้วชอบวางไว้แล้วก็เดินเตะหก
เพื่อนแบ่งให้บ้าง ใช่ครับใช่ใช่
อืมมันต้องซื้อตัวฉีด
ใช่ใช่
ไปฉีดไปฉีดยี่สิบบาท
ไอหัวหัวสเปรย์อะ
ใช้ดีอะพี่เข้าร่วมกันหน่อยก็ได้ใช้ดีทำไมถึงได้ใช้อีก วันนี้เอาไปอีกหนึ่งลิตร
ของเขาดีอะพี่
อืมของก็ดีบริษัทเดียวกันป่ะเนี่ย
บริษัทเดียวกันครับอันนี้ไอไอแล้วกันเนี่ยแหละ
ได้งานทำกันเดี๋ยวบ่
แมนครับ อ๋อร้านไปไหนกันต่อ ไหนกันต่ออยู่ป่ะ อ๋อ ฮะ อ๋อ
ตีกลวยมาเนี่ยตีกลวยในท่อเดิมแต่ตีกลวยเห็นไหม
ตีตีกลวยด้วยครับ
ตีกลวยในท่อเดิมท่อเดิม
ทำ ทำท่อด้วย
ต่อต่อตรงอ๋อ
ใช่ใช่
อ๋อต่อยัดยัดแป๊บต่อตรงไอ้คันนี้เดี๋ยวมารีวิวรถพี่พี่ม่อนอยู่บริษัทจินราชไอ้ไอ้คันนั้นคือบริษัทเดียวกัน
ข้างใน ครับ ใช่
พี่ขับอยู่ที่นี่นานยัง
ผมเข้ามา หกเดือนห้าหกเดือน
อ๋อห้าหกเดือนแล้วก็คือรถเขามีแต่วิกเตอร์แบบนี้เลยเหรอ
ครับเพิ่งเข้ามา ใช่ครับมีในวิกเตอร์เลย
อ๋อ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ ก็คือสามสี่สี่มันปะ
ใช่ครับสามสี่สี่ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอ
ตัวนี้หน้ามันเป็นหน้านี้เลยเหรอหน้านี้มันจะเป็นวิกเตอร์ตัวแรกไหม
น่าจะตัวแรก
เป็นหน้าดำหน้าดำ
ใช่ครับ
มันจะเป็นหน้าดำหน้าทับหน้าเทาแล้วก็เป็นหน้าขาวถ้าจำไม่ผิด
ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวใหม่ล่าสุดน่าจะเป็นหน้าขาว
หน้าขาว
ก็แปลว่ามันหลายปีแล้ววิ่งหลายแสนโลอย่างเนี่ย
หลายแสนโลยังห้า
ไม่เขาอะ
ห้ากว่า
ห้ากว่าปานกลางเนาะ
ครับ
ก็ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วมันมีจุกจิกซ่อมไหมครับรถประมาณนี้อันนี้มันห้าห้าห้าหกปีมั้งรถไปถึงประมาณจุกจิกไหมซ่อมไหม
ครับผมใช่ครับ มันก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซ่อม
รถใหม่เนาะเข้าศูนย์
ครับเข้าศูนย์อย่างเดียว
อ๋อเข้าศูนย์เช็คยังมีน่าจะยังมีประกันศูนย์
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นวิกเตอร์ นิ่มไหมพี่
มันก็นิ่มอยู่นะ
ขับคันไหนขับรุ่นไหนมาก่อนขับคันนี้
แต่ก่อนขับซีรีส์ห้าซีรีส์ห้าร้อย
อ๋อ ซีรีส์ห้าร้อยก็ว่านิ่มแล้วนะซีรีส์ห้าร้อยก็ว่านิ่มนะ
สาม มันก็มันก็ มันก็นิ่มนะ
อันนี้อันนี้นิ่มกว่า
ครับเจอวิเตอร์นิ่มกว่า
อืมแต่สามหกตัวแปดน็อตไม่ไม่ค่อยนิ่มแต่ตัวสิบน็อตน่าจะนิ่มอยู่
นิ่มใช่ไหม
สเกิร์ตเขาใส่มาให้อย่างเงี้ยเลยเหรอ
แต่ก็ซื้อใส่ครับซื้อใส่มันมันเป็นสีขาวไปพ่นสีใหม่
อ๋อแล้วทำไมได้สี พ่นคือใครพ่น
อ่าเจ้าของเก่าเขาพ่น
อ๋อคือเขาใส่เขาใส่สีขาวมาแล้วก็ไปพ่นสีเขาจะ
ใช่
เขาให้ร้านพ่นหรือมั้งเขาเทียบสีได้เหมือนมากเลย
ใช่ครับ
อ๋อร้านพ่น
ร้านร้านเขาเนี่ย ร้านทำสี
อืมแล้วนี่ใส่เองหรือเขาใส่ไว้
ใส่เองครับ
ตีตีตีรถไหมนี่
ที่
<laughs> เขาไม่ตีเหรอใกล้เกิน
ไม่ไม่ไม่ดี
เกือบตีนะ
พี่เพิ่ง
ให้ยื่น
ไปชนมาด้วย
ไปเจอมาแล้ว เสาเสากี่เมตรเสาธง
สามห้าครับสามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบอ๋อ
ครับผม
ของผมเนี่ยสี่เมตรด้วยน่ะนะ แต่ว่า เกือบซ้ำกันว่ะ
ผมว่าจะไปใส่อยู่ในสี่เมตรอ่ะ
ใช่ไหมมันจะสูงอีกนิดนึงแต่ของของพี่มันตรงมันตรงดีมันแกนใหญ่ของผมมันแกนเล็กมันงอโอ้มันแกนใหญ่
ใช่จะสูงกว่าอีกเมตร หน่อยนึง
มันคนละแบรนด์คนละเกรด ซื้อซื้อแต่ร้านไหนครับ จำได้ไหม
ร้านอยู่ไอ้ร้านยี่หมวยครับอยู่ไอ้ตรง
แถวไหน
ตาช่างสีคิ้วอ่ะ
สีคิ้วอ๋อโอ้ครับ
ก่อนเข้าสีคิ้วอ่ะลำตะคองอ่ะ
ลำตะคองอ๋อแกนใหญ่ลำตะคองมันมีตั้งหลายร้านเลยมันยังจำร้านไม่ได้แกนใหญ่แล้วก็ให้ขามาแบบนี้ป่ะ
ครับผม ใช่ครับนี่มาเปลี่ยนขาใหม่ขามันหัก
โอ้แต่ขาอย่างเงี้ยหน้าหักอยู่
ครับ
มันขามันต้องยาวๆแบบนู้น
ใช่
ยัดเข้าไปใต้หมวกงั้นนะทนกว่าอันนี้คือคืออะไรเป็นกล้องอะไรกล้อง
กล้อง ส่องนี่แหละครับไอ้บริษัทให้ติด
มันจะส่องไปด้านข้างใช่ไหม
ใช่ครับ
มีในรถมีไหม
มีมีตัวหนึ่งในรถ
อ๋อในรถมีเราทำอะไรก็ไม่ได้
ก็ปกตินะ
ครับ ปกติเวลายิงใครยิงขึ้นไม่ได้ใช่ไหม ไม่ได้ห้ามเลยมีเขาดูมีเสียงเขาฟังเสียงด้วยไหม
มีครับ
อ๋อเป็นกล้อง
เขาฟังเสียงเรา ด้วย
อ๋อถือว่าบริษัทเขาเขาเขามีรถเยอะไหม
ก็ หัวลากมี ยี่สิบ ยี่สิบแปดหัว
ยี่ยี่สิบแปดหัวอ๋อเขาวิ่งแต่สายตู้เหรอพวกพี่วิ่งแต่ตู้เหรอ
ครับผม ใช่ครับมี
แล้วมีผ้าใบ
มี ผ้าใบด้วยมีตู้ด้วย
อืม
ครับ
แล้วก่อนมาวิ่งที่นี่พี่บอกว่าขับซีรีส์สามสี่ขับอยู่ที่ไหน
ก็ขับอยู่นี่แหละครับ
อ๋อขับอยู่นี่ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
แล้วก่อนวิ่งสายตู้อะเคยวิ่งสายตู้ที่ไหนมาก่อนบ้าง
ยังไม่เคยไม่เคยเพิ่งที่แรก
อ๋อวิ่งมาวิ่งสายตู้ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ก่อนวิ่งอยู่ขอนแก่น
ขอนแก่นนะวิ่งอะไรวิ่งล่อง
วิ่งล่องครับ
อ๋อแล้วมันต่างกันไหมพอเราเปลี่ยนจากวิ่งล่องมาวิ่งสายตู้ต่างกันไหม
มันก็ต่างนะพี่ต่างอยู่นะ
สบายกว่าเหรอ
ใช่ ผมว่าตู้สบายกว่า
คำคำว่าสบายสบายกว่าในเรื่องของมันไม่เปื้อน
ใช่ ใช่ครับ
แต่แต่ว่ามันถ้าเจอแถวแถวนี้เหนื่อยเหมือนกัน
ถ้า มัน ตู้อะไรก็สบาย ถ้าว่ามีมีผ้าใบแล้วก็เปื้อนหน่อย
อ่ามันจะเปื้อนมอมแมมเหนื่อยด้วยแหละผ้าใบยังไงก็เหนื่อย
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วพอรายได้ล่ะผ้าใบกับสายตู้เราเราคิดว่าไงสำหรับเราสำหรับพี่ม่อน
สำหรับผมนะ ผมว่าก็ ใกล้เคียงกันนะ
พอๆกันไหมใกล้เคียงกันเนาะ
ครับหนีกันไม่เยอะหรอก
อืมแต่แต่นี่ก็เคยวิ่งผ้าใบมาก่อนอยู่สมพงษ์นี่ก็คิดว่าตู้มัน มันไม่เปื้อนอ่ะมันไม่มอมแมมเสื้อผ้ามันไม่เปื้อน
ใช่ใช่มันไม่เปื้อนมันไม่มันมันมันสบายอยู่นะ
มันไม่ล้าด้วยนะ มันมันไม่ล้าด้วยแล้วก็ สมประตูบุญ
ใช่ครับคุณ
ยังเพิ่มยังเพิ่มอย่าง
เพอสีเทพครับ
เขาว่าเล่าหรือเปล่าไทยเพชรบูรณ์
มันแล้วแต่หมู่บ้านแล้วแต่โซน
อ่า สีเทพ สีเทพมันต้องเลย
เลย
บอไทยปะ
อะไรนะ
ผมผมไปบอไทย ผมเคยไปส่งของบอไทย
มา
โรงเรียนบ้านบอไทย
เลยเลยเลยไปอีกเลย
ลมสัก
ไอไอไอบัวไทยเลยไปอีก
อ่า
ลมสักมันมันมันเลยเพชรบูรณ์ไป
เพชรบูรณ์อีกอ่าละล่าสุดเห็นเขาถามราคาลมสักมานี่ก็เอ้าลมสักนึกว่าลมสักอยู่ลพบุรีมีเพชรบูรณ์ป่ะ
แต่ เพชรบูรณ์
อืมเจ้าของเจ้าของอยู่ไสพี่ม่อนอยู่ไส
เลย อยู่
บอไทยบอไทย
อ่า
เพชรบูรณ์
เลยอำเภอวิเชียรเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
วิเชียรก็จะเป็นบอไทยตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ ลพบุรีอ่ะชัยบาดาล
อ๋อเลยใช้บาดาล
เลยชัยบาดาลไปแล้วก็เป็นศรีเทพ
อ๋อแต่เวลากลับกับกลับทางเดียวกันนี่ปะ
เพชรบูรณ์ แม่นครับมันเขียดติดต่อกัน
อ๋อ
ครับผม
มันติดต่อกันทางจังหวัดเลยเนาะไอ้ลพบุรีกับเพชรบูรณ์
แม่นครับ
ไอ้เมื่อกี้ถาม เมื่อกี้ถามฮอด ว่าไทยเดี๋ยวเล่าเล่าว่าไปมาเมื่อกี้ถามฮอดไอ้เล่นเล่นสายตู้
ครับ
เอาแล้วแล้วเป็นจังไดคือว่าเล่นผ้าใบอยู่ดีคือได้ มือแรกเลยที่มาเล่นสายตู้เป็นจังไดคือคือตัดสินใจมาเล่น
อ้ายเป็นชวนมาแลนอ้ายเป็น
อ๋อไอ้เขาเล่นตู้อยู่แล้ว
แม่นครับอยู่บริษัทนี่แหละเพิ่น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 ชวนมาตอนนั้นผมว่างงาน
อืม รถว่าง อืม อ่า
ตอนนั้นว่างงาน
ก่อนก่อนที่มานี่ก็คือเล่นอยู่ขอนแก่นเล่นผ้าใบอยู่แล้ว
แม่นครับ แม่น
อ่า
แล้วก็ออกแล้วก็บ่ได้เฮ็ดอยู่เดือนสองเดือนอยู่บ้าน
อ่าเขาก็เลยเล่นมามาเล่นสายตู้
แม่นครับเพิ่น
มาได้ติดรถเขาป่ะ
บ่ครับมา
มาขับเลย
ขับเลย
แล้ว
สัมผัสโยนกุญแจให้เลย
แล้วแรก แล้วแรกๆอันรถเขาเป็นอยู่แล้วแต่ว่าร้านตู้ร้านหยังเขาบ่ยากว่ะ
ร้านตู้ถามว่าบ่ยังผมบ่เคยแล่นมานะมันก็มันก็ยากอยู่
อ่าอ่าอ่า อ่าตรงตรงตรงนี้สิสิให้
เพราะว่าเราต้อง
เอฟ ซี เบิ่งเขาจะเบิ่งว่าเขาจะได้ตัดสินใจกล้ามานะอ่าแรกๆยังไงก็
ครับผม ยังยังผมบ่เคยแล่นตู้มาเนาะ
ครับ
ผมแล่นผ้าใบมาขับรถเอ้กับกับทุกคนก็ขับเป็นแหละ
อ่าอ่า
มันก็ยากช่วง
เขาสิย่านกันเรื่องตู้นี่แหละรถอะครับเป็นอยู่
แม่น มันมันมันยากช่วงแรกๆครับบ่ต้อง
อ่า อาศัยถามเนาะผมว่าจังไดก็ต้องถามอ่าอาศัยถาม
แม่นถาม เขาถามครับ ถามผู้นั้นเขาบ่เขาเขาบ่หวงดอก
อ่าแต่แต่มันจะมีคนบอกดีกับคนบอกว่าดีแต่คนบอกดีกับเข้าใจง่าย
แม่น แม่นครับ
คนบอกคุณหวยหรืออาศัยอารมณ์เขาก็ปวดสมองเลยฮะก็ยากเลยนะ
เขาก็ คนเฮาบ่มีผู้เดียวดอก คนที่บอกเขา
อ่า อ่า
คนที่บอกอะเขาเรียกอ่าสลับไปถามไปเรื่อยๆ
อ่าก็สลับถามไป ย่านเขารำคาญเนาะ
อันใดบ่ อันใดเฮาบ่เข้าใจเฮาก็ถาม
อืม
อันใดพอเฮาก็มันสำหรับผมอะแรกๆก็โอ้บักอย่าง
ยากเลยมั้ยยากเลย
ยากเลยเอกสารก็หลาย
แม่น
บัดทีนี้พอเราเริ่มศึกษาไปจำไปเรื่อยๆเราก็รู้
อ่า อาศัยจำอ่านบ่ออกคือสุริยานี่อ่านบ่ออกคือกันแต่จำ
แม่นครับ ครับจำเอาผมก็จำคือกัน
อาศัยจำเอา อ่าอันไหนเขาเอิ้น booking นี่บ่จำเป็นต้องไปอ่านออกดอกจำเอา booking บัดนี้ก็บ่ทันได้ฮอดปีนบ่ตอนนี้ก็บ่ทันฮอด
ครับ ยังครับ ยังบ่ฮอดปี
ก็ถือว่าเรารู้เบิดบ่
รู้เบิดบ่ก็มันก็แล่นแต่หม้องเดียวหม้องหม้องเก่าๆ
รู้เบิดยากอยู่เด้เนาะ อ๋อเฮามันก็เก่า
ครับสำหรับผม
ถ้าไปรับรับรับแหลมรับหยังก็ได้ไปบ่
แหลมบ่ค่อยได้ไปครับส่วนหลักๆสิอยู่ลาดกระบังกับคลองเตย
บ่ค่อยได้ไปแม่นบ่ อ๋อ
ครับผม
เป็นแล่นตู้เปิดแม่นบ่เพราะว่าอันนี้ตู้เปล่ามาขึ้นบ่
สิอยู่ แม่นครับ ตู้เปิด
อ๋อเขามีงานประจำเขา
ตู้เปิดตู้บรรจุก็มี
แล้วก็เขามีไปขึ้นผ้าใบเขาก็ไป
แม่นครับงานผ้าใบก็มี
ก็สิปกติ สิง่ายเลยเพราะว่าเขาแล่นผ้าใบมาอยู่แล้ว
แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าเมื่อนี้บดงานหยุดวันอาทิตย์หมายความว่าร้านเขาก็หยุดวันอาทิตย์คือกัน
แม่นครับ หยุดหยุดทุกวันอาทิตย์จันทร์ถึง
อ๋อบ่ สสายตู้ส่วนมากจะเป็นจังซั่นเด้เนาะ
แม่นครับ จันทร์ จันทร์ถึงเสาร์ บริษัทพวกนี้สิเฮ็ดจันทร์ถึงเสาร์
อ่าเหมือนเหมือนเกือบเหมือนกัน
วันเสาร์นี่
เกือบสิบ่มีงานเออไปไม่อันของนี่ก็วันอาทิตย์อยากแล่นอยู่แต่มันสิบ่มีหม้องแล่นที่พวกโรงโรงงานส่วนมากเขาสิหยุดวันอาทิตย์
บ่ค่อยมีงานดอก แม่นครับแม่นแม่น
สายตู้นี่วันจันทร์วันเสาร์นี่งานหน่อยแล้วก็วันอาทิตย์มักสิหยุด
แม่นครับ แม่น
อืม
ต้อง
เมื่อกี้ว่าว่าว่าจอดอยู่ไสกับบริษัทเขา
อยู่บางเพียงครับ
บางเพียงนั่นนะ
บางเพียง
บางพีบางเปรียงบางเพียง
บางเพียง
สมุทร
เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ครับ
สมุทรปราการ
อยู่บางบ่อนี่แหละ อำเภอบางบ่อนี่แหละตำบลบางเพียง
อ๋อเวลาเขาจะไปไปเวลาเขาจะไปไปเล่นเส้นนี้
ครับ เขา
เล่นเส้นบางพี
บางเคหะบางพลี
แล้วก็ฮอดนิคมบางพี
ครับ เลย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 ไปอีก
ไปสุดสุดทางพุ่นบ่
เกือบสุด
อ๋อเกือบสุด
อ่า
เอาเขาเอิ้นบางเพียง
แม่นครับ
อ๋อนึกแต่ว่ารู้จักแต่บาง
เลี้ยวเข้าหม้องตลาดร้อยสับ เลี้ยวซ้ายหม้องตลาดร้อยสับไป
อ๋อ อ๋อก็ไปมาอยู่โซนนี้
ครับ
พวกเขาไปลาดกระบังก็ใกล้เติบเลยเนาะเวลาไปรับงานลาดกระบัง
ก็
ไกลเติบขนาดนี้มานี่ก็ยังว่าไกลเลยดิ
พอสมควร ครับผม
ขับรถมาเกือบสองชั่วโมงกันในซ้ำนี่ลาดกระบังมานี่ชั่วโมงกว่าพอดี
ชั่วโมงเลยเนาะ
<laughs> ว่าใกล้ๆได้ในเลน
ครับ
อืมก็คือเวลาเขามีงานขนส่งขนส่งนี่คือเขาสบายๆเลยเพราะว่าเขาแล่นขนส่งมาอยู่แล้วแต่เป็นมันมันเป็นพื้นกระบะจังซี่เขาแล่นอย่างเนี่ย
ครับผม ก็หลักๆก็คือตู้
อ๋อตู้
มีเสริมกับผ้าใบ
ผ้าใบนี่เขาเล่นแบบไหนคุ้มยากบ่
ก็คันคนครูบ่เป็นก็ยาก ก็คิดว่ายากอยู่เมื่อยพู้นล่ะ
อืม ผ้าใบหนาเติบเด้ผ้าใบนี่
นะครับ
ยกไว้อยู่บ่ผู้เดียว
ไว
<laughs>
มัน มันเบิ่งจั่งซี้มันหนาเดะ แต่ว่ามันเบาเดะครับ
ปวด เห็นสิ้นเดียวแล้วปวดหลังหมดเพราะว่าอันคันเก่าผมแล่นผ้าใบอยู่ผมบ่ค่อยมัก
ครับผม มัน มันก็งานหลายหน้า
อืมแต่ว่าเปรียบเทียบกันเจ้าของได้สัมผัสผ้าใบมาแล้วกับมาเล่นสายตู้นี่ส่วนตัวของเจ้าของเลยว่าอันอันใดเป็นตะขับกว่าเจ้าของมักอันใด
ของผมมันยัง
ได้ได้เบิด
ได้เบิด เพราะว่าย้ายจากผ้าใบมาเป็นตู้มันก็ พอเขา เขาเข้าใจแล้วมันก็
อ่า
มันก็ง่ายนะครับ
พี่เป็นม่อนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ของผมยี่สิบเก้าครับ
อ๋อยี่สิบเก้า
เก้าปี
ขับขับมาจากปีแล้ว
เจ็ด
ครับ เฮ็ดใบ
ต่อไปต่อไปว่าขี้กะสามเทียแล้ว
ใบ อ๋อสามเทื่อ
ครับ
อ๋อแปลแปลว่ายี่สิบสามก็คือมีใบขับขี่ขับได้เลยเห็นบ่
แมนแมนครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาให้ขับยี่สิบสามยี่สิบสองแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวนี้ยี่สิบสองได้แล้ว
ใช่ ครับ
สมัยก่อนยี่สิบสาม อืม
ยี่สิบสาม
ก็ถือว่าวิกเตอร์นี่สามซีซีนี่ชิวๆเลยงานหนักซำใดมันก็ไปได้ชิวๆมาตอนนี้
ไปได้ครับไปได้
อืมคือแต่ไอ้นั่นสิลำบากอย่างหน่อยไอ้นั่นเครื่องน้อย
อ๋อ
อืม บัดนี้กระทะนี้ครับพ่นเอง
แมนครับพูดเอง
แต่คือผมบอกแหละมันมัน
ก็มีเหลือจังหน่อย
มันมันมันจังคันเฮาไปอยากเซ็ตเฮาต้องเอากระดาษแข็งอะครับ
ครับ
ตัดเป็นวงแล้วก็ห้อง
พวกลังเบียร์
เออถือเอา ถามว่าเดี๋ยวมันก็ออกแมนยูแย่งปัดโดนบอกง่ายดอก มันมาถึงพอมันอยู่ริมนะเอาน้ำมันเบรกที่ผมบอก
น้ำมันเบรกถูมา
อ่างามเลยแล้วก็ลงน้ำยาน้ำยาเทวดาเทพเลยบัดนี้
ครับ
อันนี้เขาเขาเขาได้เฮ็ดยังทอบ่เมื่อกี้ขั้นเมื่อกี้เฮ็ดทอยังปูเลย
อันนี้ เดินตรงทอพักครับ
เอาเดินต้องพักดังดังดังเติบปะ
เดินตรงทอพัก ดังอยู่ครับ
ดังแต่บ่หอน
บ่บ่ได้ตีกลวย
เพราะเพราะมันไม่ได้ตีกลวยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เขามีกล้องจากโตสามโตบ่
สาม
อ๋ออันนี้ไฟถอยโอ้แต่ด่วน
อันนี้ไฟก็ได้เตะ ห่างแล้ว
เขามีแต่ด่วนครับ ของอย่างนี้บ้าน บ้านโป่งปะ
มันโป่งครับมันโป่ง
อ๋อบ้านโป่งเหมือนกันเลยบ้านโป่ง วิกเตอร์สามสี่สี่ แล้วแล้วเขาเห็นบอกเขาว่าเขาบอกว่ามันจะอืดอ่ะเขามาพี่ใช่ไหมเขาบอกว่ามันจะอืดมันเขาบอกว่าต้อง remap ต้องใส่กล่องแมนปะไม่คำว่าปะ
มันก็
อันนี้ได้ยินแต่เขาว่าเด้
มันแล้วแต่คันครับเฟืองไว้เฟืองสา
อ๋อเอาทันเทเลอร์นี่มัน ต้องเฟื่องสาปะ
เฟืองสาเฟืองไว้ก็มีแล้วแต่คัน
อ๋อเอาแล้วเขาจะหูไหนตอนซื้อปะ
แล้วแต่เขา เขามีบอกเลยแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันมันมันอยู่
อ๋อ มันอ๋อมันอยู่ที่คนเขาซื้อมานะ
ครับแต่อันนี้เฟืองเฟืองสาของผมเนี่ย
บ่ ก็เลยแห้งบ่หรืออะไร
มันเวลาบืนอ่ะมันมันได้เลย
อ๋อ
มันสบายแล้วมันบืน
มันมีของเอ่อองค์อาจมันขับอยู่มันบอกว่ามันอืดแต่หน้าดำน่ะวันนี้เขาก็ไปซื้อกล้องดันกล้องยกหน้า
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้มันมีกล้องเสียบได้เลย
แมนครับ
หรือสิเป็นกล้องไฟฟ้าแล้วแต่คนมาอันนี้ก็ชื่อกล้องดัน
คันเร่งคันเร่งไฟฟ้าก็ซอยได้
อ่า
กล้องดันล้างก็ซอยได้ ครับผม
คันเร่งไฟฟ้ามันหลอกแค่คันเร่งนะแต่ว่าคันกล้องด้านล่างมันจะซอยหลายอย่างอยู่มันดีกว่า
แมนครับ ด้านล่างมันอีกซอยได้หลายอย่าง
เจ้าของท่านเคยขับเคยขับแค่ฮีโน่สามเดกานะแต่ว่ามาฮีโน่ตัวซีรีส์แล้ว
ครับ
ไม่เคยขับ แต่ว่าที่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 หูมาว่ามันนิ่มแต่สามหกอ่ะมันไม่ค่อยนิ่มแข็ง
มันก็นิ่ม
ไอ้เบาะถุงลมปะ
เบาะถุงลมครับเบาะถุงลมนิ่มเลยล่ะ
อ๋อเบาะถุงลมกันนิ่มมันมันมีสองรุ่นเด้ มันมีเบาะธรรมดากับเบาะถุงลมเด้แต่ว่าคนซื้อเขาเลือกถุงลม
อ่าแม่นส่วนมากเขาจะเอาถุงลมเบาะนะ
อ่าเพราะว่ามือนั่นฮีโน่กิ้งเกี้ยวเราไปเสนอผมอยู่ราคามันต่างกันอยู่เราถามผมอยู่ว่า จะเอาเบาะถุงลมหรือเบาะ ธรรมดานี่ก็เอ้ามันมีเบาะธรรมดานะบอกเออเขา save ราคา
มันจะเป็นพวกสองหกหรือเปล่า
ตามที่ที่นี่แหละตัวใหม่เนี่ยมันก็มีเฮ็ดสองอย่าง เพิ่นก็แนะเพิ่นก็แนะนำให้เอาถุงลมมันแหละ
ส่วนมากเขาจะ แม่นเขาจะน้ำเอาถุงลมแบบเอ่อเซลล์อ่ะ
อืม อืม แต่ว่าคันอีซูมันเป็นถุงลมเบิดแล้วท่านเป็นรุ่นใหม่หกล้อนี่ก็ถุงลม
อืม
ถุงลมโชค อืมก็คือตาเปรียบเทียบรายได้ก็คือ พอปานกันความสบายสบายกว่าเห็นบ่แห่งแห่งแรงงานจังสี่เขาล้านทุกวันอาทิตย์นี้แห่งสบายเวลาพักผ่อนมีเนาะ
ตู้สบายกว่า แมนครับ แมน
ถ้าว่ามีลูกมีเมียก็คือว่าเด็กกลับบ้านกลับห้อง
แมนครับ
สายตู้ส่วนมากมันจะประมาณนี้แหละส่วนมากสายตู้ลองๆยาวๆก็มีแต่ว่าส่วนมากตู้ที่เฮาแล่นตู้เรือสิประมาณนี้
ครับ
โอเคพี่ม่อนก็เดี๋ยวมื้อนี้ขอบคุณหลายที่ให้ทายก็เดี๋ยววันนี้เอาน้ำยาไปใส่ก็เคยเคยใส่ไปแล้ว
ครับผม
ลิตรนึงบ่
แมนครับ
ใส่โดนบ่ได้โดนบ่มีคนถามหลายคนอยู่
ก็ โดนอยู่นะ
คันบ่เฮีย
ขันบ่เฮีย
คันเขาบ่ขอ
ครับผมของแต่ของผมนี่
ผมผมแนะนำไปใส่หัวฉีดเด้อร้านยี่สิบบาทมันมันฉีดอ่ะเกือบบ่ได้รูปเด้คันฉีดดีๆก็ติดไปเลยบ่ต้องไปรูปซ้ำ
ครับผม ครับ
เพราะว่ามันคำว่ากันน้ำนี่มันจะล้างมือออกยากจังหน่อยเวลามันเปื้อนก็ใส่ผ้าเช็ดเอาเพราะว่ามันกันน้ำเด้
ครับผม
มันกันน้ำลงลุยน้ำนี่บ่มีปัญหาเลยน้ำยา
ของผมนี่ลิตรนึงนี่ พวกแบงตัว
ส่วนมากมันเป็น
<laughs> คนแบง
มันมันคือจังขวดน้อยๆแต่มันลิตรนึง
แมนครับ
มันมันเป็นขวดลิตรนึง
ได้หลายนะได้หลายได้หลาย
หลายๆหลาย
ครับผม
เพราะว่าช่วงช่วงช่วงเปิดโตเพราะว่ามัน มันก็คำว่าน้ำยาขัดยางนะมันก็ใส่มาหลายยี่ห้อแล้วผมผมใส่มาตลอดเลยผมขับรถใส่มาใส่ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกที่เป็นแตะกอนซื้อใส่อยู่บัดเทือตัวแรกแตะกอนซื้ออันขวดน้อยที่ตามร้านน้ำใสๆอ่ะ
ครับผม
กันน้ำมาทาซองล้อเบิดขวดน้อยๆอ่ะ
มันเบิดมันเบิดไว้
มันนี่ก็เลยเจ้าของก็เลยสรรหามาก็เลยเนี่ยถ้ากับตัวนี้ก็ใส่มาโดนใส่มาเป็นปีแล้วแหละ แล้วกระทั่งอันมียูทูบเบอร์ผู้นึงเขาขอไปขาย
ครับ
ก็เพิ่นก็เอาไปขายอยู่แล้วก็เลยคิดเอ้ามาขอมาขายใน TikTok ขายดีขายดีคนใช้ดีใช้แล้วใช้อีกโอเคขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ม่อนเพชรบูรณ์
ของแท้ของแท้ ของเขาของแท้ครับ
เจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธอ้าย